เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ วันว่างๆของพวกเรานะในช่วงกูไม่มีคลิปจะลง นะครับสำหรับวันนี้ครับอยู่กับหุ่นอาซิโมอาซิโมตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ใช่กูไม่ได้ซื้อมาด้วย
ไม่ได้ซื้อมาด้วยใช่ไหม
แฟนคลับส่งมาให้
แฟนคลับส่งมาให้เพิ่งส่งขยะมาให้ <laughs> เออว่าจะเอาไปยิงทิ้งอยู่นะแต่ว่าสงสารแฟนคลับเดี๋ยวใจสลายโอเควันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรกันดีบูมเรานัดเรื่องบูมมาเป็นนักตกปลาได้ยังไงใช่ไหม
อ๋อ
อ่า จุดเริ่มต้นจริงๆคือมันไม่ได้มาจาก บูมชอบใช่ไหม
กูชอบเว้ย
บูมชอบอยู่แล้วใช่ไหม
กูชอบกูเคยตกตั้งแต่ตอนเด็กแล้ว
โอ
ตกแต่ตอนเด็ก้ตกพวกตามแม่น้ำเลยแม่น้ำสุราษฎร์ตกทะเลทะเลสุราษฎร์เลย
ไอ้มึงเอาไอ้เหี้ยตัวเหี้ยที่ออกไปเลยไหม <laughs> เอามาเป็น prop มายืนใช้โย่ทำไมเนี่ย
<coughs> เคยตกแม่น้ำมานานแล้วเว้ยที่ติดสุราษฎร์ตั้งแต่ตอนเด็กอู้ตั้งแต่ประถมเลยเว้ย
อ่า อ่า
ประถมปสี่ปห้ากูตกแล้วพ่อกูพาไปตก
อ่า
อืมไปตกได้พวกพวกปลาพวกปลาปลาปลากดปลาพวกนี้
สมัยเด็กพี่แบบพี่ตกเบ็ดได้เหยื่อประมาณห้าบาทเว้ยมันจะมีคล้ายๆโฟมอันนึงอ่ะกับเบ็ดแล้วก็ได้แล้วก็ได้เว้ยเอาไปพันกับไม้ไผ่แล้วก็พี่ก็ตกตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ
อืม ของกูเป็นไอ้นี่ของกูเป็นตะกัว
อ่า โอ้ของดีเลย
แล้วก็ลากแล้วก็ลากสายหน้าแล้วแล้วก็เกี่ยวกุ้ง
อืม โอ
เกี่ยวกุ้งแล้วก็ตีไปแล้วแล้วทีนี้เอาเอามือเอามือดามสายเอ็นเอาไว้
้ น่ะ
เออไปแล้วตุ๊ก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 ค่อยวัดเว้ย
อ
เออนั่นกูตอนอะไรกูตกอย่างนั้นตกอย่างนั้น
ื ม ผู้ชมเห็นข้างหลังนี่คือเบ็ดตกปลาแบบจำนวนมหาศาลเลยนะเวลา
เออมีซ่อนอยู่ด้วย
อ่าเวลาแบบแขกมาบ้านก็จะมีคนถามเนี่ยอันนี้ขายหรือเปล่าพี่ <laughs> อันนี้ทำร้านขายออนไลน์เหรอครับอะไรประมาณนี้นะเวลาแบบมีช่างมาทำไฟอะไรในบ้านนะครับ
ใช่
ทุกอันนี่คือผ่านการใช้งานหมด
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ทุกตัวเลยเทหมด
ได้ปลาทุกตัว
ได้หมดแล้วเออได้ทุกตัวจริง
โอ้ น่าจริงๆคือมันมีจุดเริ่มต้นของความบ้าคลั่งอันนี้คุณผู้ชมเขาเรียกว่าตอนนั้นเนี่ยผมพาเพื่อนไปเที่ยวทะเลจำได้เลยไปว่าไปเที่ยวเกาะล้าน
ๆก่อนร้านพัทยา
เกาะล้านที่พัทยานะครับขึ้นเรือจากชายฝั่งพัทยาไปประมาณสามสิบนาที
ใช่
ไปเกาะล้านปั๊บทีนี้เห็นเขาตกหมึกกัน
อืม
อ่าเราก็อยากตกด้วยนะครับเอ๊ะมันตกกันยังไงว่าตกหมึกเนี่ยบูมก็เออเคยตกอยู่ตั้งแต่สมัยเด็กๆตกปลา
เออสมัยโบราณไม่รู้อะไรเลยเออ
ใช่ไหม เราก็เดินดุยๆไปที่ร้าน
ร้านเบ็ดมันจะมีร้านเบ็ด
ร้านเบ็ดตกปลาที่หนึ่งแล้วก็ไปเช่ามา
ไปเช่ามา
อ่าไปเช่ามา
ไม่รู้เรื่องเข้าไปปุ๊บงง
อ่าคันละร้อยกว่าบาท
คันละร้อยก็งง
งง
ไม่ไม่รู้อะไรไม่รู้อันนี้มันทำอะไรเอ็นเราไม่ทำอะไรไม่รู้เรื่อง
เออเขาก็ชี้ชี้มาใช่ไหม
เออชี้มาเอามาสักอันหนึ่งแล้วกัน
เออ
เออเอาคันที่มันยาวๆหน่อยอะ
ก็นึกว่าการตกปลาจะง่ายนะวันนั้นวาดฝันไว้แล้วเออว่ามันต้องได้ปลาหมึกกินเว้ยแต่พอไปตกจริงเป็นไง
ใช่ อืม ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
แค่แค่เหยื่อที่จะใช้ตกหมึกก็ยังไม่รู้ต้องใช้อะไรแค่จะตกปลาก็ยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
เออ ใช่แล้วพอวันที่สองนะ search Google วิธีการตกปลาไปเช่าอีกไปเช่ามาตกปลาอีก
เออ เจ๊ง
ปรากฏว่าเจ๊งไม่ได้ปลาสักตัวเราก็คิดว่าเอ๊ะปลาทะเลกินอะไรเป็นอาหารปลาทะเลกินเนื้อ
อืม อืม
เราก็อุตส่าห์ตลอดไปซื้อเนื้อกุ้งเนื้อเอ่อเนื้อหมูอ่า
เออไปซื้อเนื้อกุ้งมาเออ
มองหย่อนไว้โง่
ใช่
อยากทำคลิปใช่ไหมอยากทำคลิปปรากฏว่าไม่ได้สักตัวเลยนั่ง
เออ ลมก็แรง
อ่า
ลมก็แรงตีไปตีไปเหยื่อไม่ได้ไปข้างหน้านะเหยื่อแม่งเลี้ยวกลับไปพันหัวเขาไอ้เหี้ย
เออ โคตรแย่
คือตอนนั้นนะแค้นแค้นมากเพราะว่าเราเราไม่รู้เราไม่รู้ว่าสายเอ็นน่ะคือสายเอ็นน่ะตอนนั้นน่ะเราที่เรามองคือมันกากมากเลยคือมันแบบ
อ่ารู้สึกแค้นปลาใช่ไหม อ่า
ดึงนิดเดียวก็ขาดแล้วอ่ะ
มันมันกรอบใช่ไหมร้านเช่ามันหลอกเรา
เออมัน มัน ไออาจอาจจะเป็นอาจจะเป็นเอ็นสำหรับตกพวกเกมเล็กๆแหละเรานึกว่าไอ้เหี้ยสายเอ็นน่ะมันต้องแบบต้องแข็งแรงมากเข้าใจไหม
อืม หลายคนไม่รู้แต่บูมไปหยิบสายเอ็นมาดิ
อ่าไม่ต้องอ่ะ
เอ็นตกปลามีมีกี่อย่างอะไรบ้านเอาเฉพาะในบ้านเราเนี่ยอ่ะคุณผู้ชมครับอันนี้จะพามาดูนะฮะ
อ่านี่
ตกปลามันยากคุณผู้ชม
อ่านี่จะแยกเป็นสามประเภทหลักๆก็คือสายแรกอ่ะก็คือสายที่คนใช้มันที่สุดก็คือสายเอ็นสาย mono
อันนี้คือสายชาวบ้านใช่ไหม
ใช่สาย mono ธรรมดาสายเอ็น
อ่ามันคือสายเอ็น
มันคือสายเอ็นก็มีตั้งแต่นู่นแหละตั้งแต่สองปอนด์สามปอนด์สี่ปอนด์ห้าปอนด์
คือเอ็นก็มีหลายขนาดใช่ไหมครับอ่า
ก็มีหลายขนาดอันนี้เป็นอันนี้เป็นอะไรเป็นห้าสิบปอนด์
แล้วทำไมเราไม่ใช้ขนาดเดียวตกทุกปลาทุกชนิดไปเลย
อ่าขนาดเดียวตกทุกปลาทุกชิ้นที่ทำไมถึงไม่ใช่เพราะว่ามันไม่เหมาะกับงานด้วย อ่าเช่นเราสมมติว่าเราจะไปตกปลาแบบจะตกปลานิลเล็กๆเนี่ย
อ๋อ อ่าปลาตัวเล็ก
ใช่ไหม อ่าปลานิลเล็กๆเนี่ยแต่ว่าแบบเฮียแม่งไปเล่นแม่งใช้นี่เลยหลักร้อยร้อยปอนด์เลย
อ่าแข็งแรงเลยแข็งแรง
เออร้อยปอนด์เลยแต่ปลานิลน่ะรู้อยู่ปากมันเล็กใช่ไหมอ้าวจะเอาเนี่ยแค่จะเอาสายร้อยปอนด์เนี่ยไปใส่กับเบ็ดเล็กๆมันก็ไม่ได้แล้ว
อ่า อ๋อมันก็ต้องเลือกชนิดตะขอด้วย
ถูกป่ะ อ่ามันมันต้องเลือกชนิดตะขอด้วยมันต้องแบบทุกอย่างมันต้องมันต้องพอดีกันด้วย
อ๋อ
พอดีกับงานนั้นๆที่จะไปตกอ่ะเข้าใจป่ะ
โอ
อืมส้มัยตอนแรกกูคิดอย่างนั้นด้วยกูคิดว่า
อ่าเราเออเราทำไมเราไม่ใช้แบบเออ
เออไม่ใช่สายแข็งแรงไปเลยกูไปอ่านข้อมูลมันนะโอ้สาย
เอ็น
พี อี เนี่ยมันทั้งเส้นเล็กไม่พอแล้วมันแข็งแรงด้วยนี่พี
เออแข็งแรงด้วย
อี มันแข็งแรงมันคือสายผ้าครับนี่คือ พี อี
อ๋ออันนี้ไม่ใช่เอ็นนะแต่มันเป็นผ้าพันกันเล็กๆนะมันคือผ้ามันเป็นได้ได้ทอผ้าใช่ไหม
นี่คือ นี่ไม่ใช่เอ็นนี่นี่เป็นคือสายผ้าสาย พี อี อ่า แต่มันมันเอาด้ายมาถักรวมกันด้วย
อ่า
อันนี้เป็นถักแปดเนี่ยก็คือแปดเส้นถักรวมกันเป็นหนึ่ง
โอ้แปดเส้นเป็นหนึ่ง
ใช่มันก็จะแบบโอ้โห มันแข็งแรงเว้ย
เออทำไมเราไม่ใช้อันเนี้ย
เออมันก็แข็งแรงกูเลยไปเอานี่ไปตกเลย
อืม
เออใส่ลอกเล็กๆอ่ะลอกตัวเบอร์สองพันอ่ะแต่แม่งใส่แม่งลอกสาย พี อี สี่ไปเลยเออจะได้แข็งแรง
อืม ใช่ตกในทุกตัว
แล้ว แล้วก็ไปตกหน้าดินครั้งแรกที่บ่อตกปลาเลยแถวบ้านเลย
เออ
ได้ไหมได้ แบบติดปลาปุ๊บปลาขึ้นมาเลย
ได้เลย เออ
หมุนกันมันวัดขึ้นมาเลยโอ้โหมันก็แข็งแรงเว้ย
เออ
มันแข็งแรงเว้ย แต่ว่าพอไปถึงจุดหนึ่งอ่ะ มันรู้สึกว่า
อ๋อมันได้ใช่ไหมมันได้เออมัน
คือมันได้เว้ยที่เราไปตกกันไงเออที่กูอุ้มมาคือมันได้นั่น
อ่า
พี อี ล้วนๆเลยนะเออทีเนี้ยพอพอไปตกรู้สึกว่า
อ่า
คือมันเข้าใจว่ามันมันไม่ใช่การตกปลาเลยมันเป็นการลากปลาขึ้นมาเข้าใจไหม มันไม่มีอรรถรสด้วย
อ๋อที่เขาเปลี่ยนกันนั่นคือเพื่ออรรถรสเหรอ
เออมันมันมัน เออมันมันคือมันคือมันไร้อรรถรสคือมันแบบว่ามันไม่เหมาะกับงานด้วยเข้าใจป่ะกูเอาพวกเนี้ยไปตก
อ๋อ คือนักนักตกปลาเนี่ยก็แบ่งเป็นแบบตกเพื่อเอาสนุกของปลากับตกเพื่อกิน
อ่ามีมันมันมีสองอย่างก็คือตกตกเพื่อแบบว่าเออตกเพื่อกินกับว่าตกเพื่อเอาสนุกไงคืออะเบ็ดอะจริงๆอะมันสามารถใช้แบบอันที่แข็งแรงตกไปตลอด
ใช่ไหมบางคนตกเพื่อกินเลย
ตกงานนั้นอ่ะตลอดชีวิตก็ได้
โอ้
แต่ถ้าอยากจะให้อรรถรสกับปลาให้แบบว่ามันสู้กันสูสีอ่ะ
โอ้โห
มันก็ต้อง drop drop อุปกรณ์ลงมา
แบบเงี้ ยเงี้ยแบบโอ้โหเราก็ต้องเลือกหลายคัน
ใช่มันต้องเลือกแหละครับมันมันมีคันแต่ละคันนี่เห็นไหมเนี่ยมันมันมันเหมาะกับแต่ละงานด้วย
อ่ะ โอ้
อ่ะเช่นสมมติว่าตอนเราไปเขื่อนเนี่ยเห็นไหม
อ่ะเราไปเขื่อน
ตอนเราไปเขื่อนเราจะตกหน้าดินเนี่ยเราจะใช้คันแบบนี้เห็นไหม เนี่ยพวกคัน
ทำไมต้องใช้คันอย่างนี้มันใหญ่เหรอ
อ่าเพราะมันยาวมันยาวแล้วมันใหญ่มันทำระยะได้ดีเว้ยมัน
ก็คือเขื่อน
มันดีดเหยื่อเออ
เราเราต้องไปอยู่ชายฝั่งเขื่อนถูกป่ะ
อ่าเราจะต้องอยู่บนเขื่อนมันจะมันต้องทำระยะได้ดีอ่าทำระยะได้ดีแล้วก็มีแรงที่แบบอัดปลาได้เวลาติดปลาปุ๊บจะอัดได้เว้ยเพราะคันแบบนี้มันจะแข็งแรงใช่ไหม
อ่า อ๋อ อ๋อ อ๋อแต่ถ้าเราไปล่องเรือกลางทะเลนี้เราไม่ต้องตีไปใช่ไหมเราก็หย่อนถูกป่ะ
อ่าล่องเรือทะเลจะเป็นพวก jigging
อ๋อแล้วหย่อนเฉยๆ
อ่า jigging เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นภาพไปดูใช่ไหม jigging ใช่ไหมก็คือหย่อนลงไปใต้เรือ
อ่า อืม
แล้วก็ jerk เหยื่อขึ้นมาใช่ป่ะเออให้ปลามันมาเราก็จะใช้เป็นเป็นคันเป็นอีกใช่มีมีพวกคัน
อ๋อ
jigging อ่ะเดี๋ยวให้ดูอ่านี่คัน jigging นี่นี่นี่
อื้อหือ
เห็นไหม
ตรงนี้มันจะเบาๆใช่ไหม
ใช่ตรงนี้ตรงนี้มันจะไว้เหน็บ
เหน็บอ๋อไม่ต้องตี
อ่า ใช่เวลาเวลาแบบหย่อนลงไปใช่ไหมหย่อนปุ๊บมาถึงหน้าดินใช่ป่ะพอเหยื่อถึงดินปุ๊บเราก็จะเจอจุ๊บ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 ขึ้นมา
อ่า อ๋อมันเลยเราต้องดึงขึ้นใช่ป่ะมันมันก็เลยทำให้น้ำหนักเบาใช่ไหมอืม
ใช่ดึงดึงเหยื่อขึ้น ใช่เหยื่อเหยื่อข้างล่างเหยื่อในน้ำมันก็จะฟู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 ขึ้นมาอย่างงี้เออแล้วปลามันเห็นมันก็จะมาฉวยประมาณนั้นแหละเออมันก็เลยต้องใช้เหมาะกับงานด้วยน้องบางคนเขาไม่รู้เขาบอกว่าพี่แล้วเบ็ดคันหนึ่งเนี่ยมันมันจะมีแบบมีเบ็ดที่คันเดียวไปได้ทั่วไทยมีไหม
อืม โอ้ ตกครอบจักรวาล
อ่าชอบจักรวาลมีไหมไม่ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
เพราะว่า อ่าปลาแต่ละตัวถ้าสมมติเป็นนักตกปลาจริงๆนะเขาจะเล็งชนิดปลาที่เขาอยากจะได้ไว้ถูกไหม
ใช่ อ่าถูกต้องมาเล็งว่าวันนี้เราจะไปตกอะไรวันนี้เราจะไปตกพวกปลานิลนะเราก็จะเตรียมอุปกรณ์ปลานิลไป
อ่า คือนิสัยปลามันจะต่างกันถูกไหม
ใช่ใช่นิสัยปลาการตกมันจะมันจะต่างกันด้วย
อ่านี่ อ่ะทำไมคันตีเหยื่อปลอมต้องเบา
อ่าใช่
เพราะว่าเราต้องแบกคันหนักๆไปตีเยอะๆคือเวลาเราตกปลาคุณผู้ชม
อ่าอ่าถูกต้อง
นะฮะเราตกปลาเนี่ยเราตีไปหนึ่งไม้เนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะได้นะครับคืออย่างใน
อ่า
YouTube เนี่ยเวลาไปตกปลาเนี่ยบางคนตีเป็นร้อยๆครั้งนะคุณผู้ชมลองคิดสภาพเราถือ เอ่อคันเนี่ยสมมติหนักเป็นกิโลใช่ไหมแล้วเหมือนเราเบี่ยงดัมเบลเป็นกิโลเป็นร้อยๆครั้งอ่ะ
ใช่ อืม
<laughs> ใครจะไปใครจะไปทำได้ถูกว่ามันก็เหนื่อยนะครับ
ใช่ น้ำหนักต้องเบา
น้ำหนักมันต้องเบานะฮะ
อ่าจุดจุดเด่นก็คือน้ำหนักเบา
อ่า
อ่าน้ำหนักเบาตีได้หลายๆไม้เพราะว่าถ้าอยู่ๆอ่ะสมมติว่าอะไรเห็นเรื่องตีอย่าบอลมานะอ่าคันเบาก็อย่างที่บอกว่าตีได้เยอะใช่ไหมอ่าแต่กลับกันเนี่ยกลับกันนะ
เออ อืม อ่า
เราไปใช้แบบคันที่แข็งแรงมาก
อ่าแข็งแรงมาก
แข็งแรงมากไอ้เหี้ยอ่ะนี่คันปลาบึกเลย
คันปลาบึกเลย
คันตกปลาบึกเนี่ย
อ๋อพังพัง
เนี่ย อือหือไม่เป็นเป็นกิโลแล้วอ่ะ
อ๋อรวมมันรวมลอกอีกใช่ไหม
เออเป็นกิโลแล้วเนี่ย มันแข็งมันมันตกปลาช่อนได้ไหมตกได้ก็ไม่ได้ว่ามันตกได้
ตกได้ เออ แต่ถามว่าเหมาะไหม
แต่มึงตีร้อยทีอ่ะกล้ามขึ้นอ่ะกูบอกเลยถูกป่ะ
<laughs> อ่า
อ่า
มันหนักมากใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้ไม่สำหรับงานปลาบึกในบึงสำราญ
อ๋อ
ในบึงสำราญบึงสำราญก็จะใช้จะใช้สองคันนะ
อ่ะตกตกนะ ในหนึ่งช่องเนี่ยมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบรูต่อหนึ่งช่องแล้วมีหนึ่งสองสามสี่ห้า
ใช่บางบางบางอันใส่ไหลไม่ครบด้วย
ห้าอัน บางอันนี่อยู่ในห้องอีก
บางอันอยู่ในห้องแล้วก็อยู่อยู่ในกระเป๋ากระเป๋าก็มีแล้วก็กระเป๋านี่อีก
แล้วก็อยู่ในอยู่ในกระเป๋าอีก กระเป๋าได้อีก
กระเป๋านี่ก็มีอีก
กระเป๋านี้ก็มีอีกโอ้โห
อ่ามีอีกมีกระเป๋านี่อีก แล้วก็อยู่ที่มุมกำแพงตรงนู้นก็มีอีก
อ๋ออยู่หลังนี่มีอีกอ๋อคุณผู้ชมเห็นไหม
มีอีกมุมกำแพงก็มี
โอ้บูมคลั่ง นี่มันเรียกว่าคนคลั่งนะครับ เอ่อ รอกนะฮะ
อันนี้เนี่ยอันนี้เป็นรอกเนี่ยเห็นว่าบางที
ลอกลอกมีหลายประเภทด้วยนะ
อ่าใช่มีรอกหลายประเภท
โอ้มีหลายขนาดด้วยนะเนี่ย
อันนี้รอกอันนี้รอก jigging ไง เนี่ยรอก jigging
jigging คือไว้ตกแบบทะเลถูกไหม
อ่าตกทะเลใช่นี่รอก jigging แล้วก็มีรอกตกหน้าดินแบบ
ตกทะเลนะฮะ
bait casting
หน้าดินนี่คือยังไงก็คือเอาเหยื่อ
หน้าดินแบบตีลำ
เอาเหยื่อลงไปถึงถึงหน้าดินเลยฮะ
อ่า อ่าถึงหน้าดินแล้วก็ทิ้งเอาไว้
ถึง โอ้
อันนี้อันนี้จะใช้อันนี้เป็นเรียเป็นเยอะอันนี้รอกถูกๆเลยเนี่ย ถูกๆเลยตัวละสองร้อยกว่าบาท
โอ
เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นราคามันแข็งแรงไง
้
สองร้อยสามร้อยกว่าบาทมันแข็งแรงไม่พอแล้วมันซื้อได้เยอะ
เราก็ซื้อมาเรื่อยๆมาเล่นมาลองเล่นเรื่อยๆเลยใช่ไหม
เนี่ย พวกพวกนี้จะเป็นพวกรอกหน้าดินคือหน้าดินอ่ะเวลาตกอ่ะ เวลาตกเขาตกหน้าดินกันนะเขาเขาจะวางเห็นไหมสังเกตนะตรงเขื่อนตรงอะไรจะมีคันเรียงกันหลายๆคันเลยเห็นไหม
ทำไมทำไมต้องตกหลายคัน
เพราะว่ามันจะได้มีโอกาส เขาจะได้ตีตีถมเอาไว้เว้ยตีถมหลายๆลูกหลายๆลูกเพื่อจะให้ปลามารวมฝูงกัน
อ๋อ
แล้วก็จะแล้วก็จะแล้วก็จะเพิ่มโอกาสในการได้ตัว
เหมือนประมาณว่าตีเหยื่อไปย้ำๆในจุดนั้นเยอะๆเพื่อเรียกปลาเข้ามาเป็นฝูง
อ่า ใช่เพื่อเรียกปลาเข้ามาแล้วก็แบบว่ายิ่งคันเยอะก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสได้ปลาเว้ย
โอกาส อ๋อ
เขาก็เลยแบบบางทีโอ้โหบางคนลงกันจะไปกันทัวร์ใหญ่ยี่สิบสามสิบคันเลยนะ
เนี่ยลอกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
มีรอก bait เอ่ออันนั้นอันนั้นเขาเรียกกันรอกรอกรอก bait อ่ารอก bait อันอันนั้นนี่ไอ้ รอกกระปุก
ลอกกระปุกเหรอ
รอกกระปุกนี่เอาไว้ยิงปลาได้
เอาไว้อ๋อเอาไว้เป็นปืนฉมวกก็ได้ใช่ไหม
ใช่เอ่อจริงๆอ่ะเขาเรียกว่า spin spin casting เลยตัวเนี้ย
spin casting
ใช่มันก็คือรอกแบบ spin spinning
เหมือนพุ่งไปข้างหน้าได้เงี้ย
ไม่มันคือรอก spinning แต่สามารถกดกดปุ่มเพื่อตีตี casting ออกไปได้
โอ
อ่ามันจ้ริงมันเป็นรอกครูเว้ยอันเนี้ยรอกครูของพวกฝรั่ง
มันมันเป็นรุ่นเก่าใช่ไหมไม่เคยเห็นมาก่อนนะ
มันมันก็มีรุ่นใหม่แต่จริงๆบ้านเราเอาไว้ยิงปลา
อ๋อเอาไว้ยิงปลาเลยใช่ไหม
เอาไว้ยิงปลาติดปืนยิงปลาไปยิงตุ้มปุ๊บแล้วมันจะพุ่งฟู่ออกไปปักใช่ป่ะ
อ่า
อ่าแล้วทีนี้ก็หมุนหมุนเอาปลากลับมา
อ๋อ
นี่คือรอกยิงปลาพวกนี้รอกยิงปลา
อันนี้คือลอกยิงปลา
ปืนยิงปลาก็มีนี่รอกหยดน้ำ
โอ้มีลอก
อันนี้ตอนนี้เราไปตก
มีลอกเอาเอาไว้ข้างบนเนี่ย
อันนี้ตอนนี้เราไปตกไปตกกระพงกัน
สาย อ่าสายเอ็นไว้ข้างบนนะคุณผู้ชมเห็นไหม
อ่า เป็น รอกอาบูไม่กี่พันหรอก
อ่ะ
สองสามพัน
นี่คุณผู้ชมมันจะมีอันนี้ด้วยนะครับอ่าเรียกว่าของของแบรนด์เนมของแบรนด์เนม
อืมของเป็นเนม
ไอ้บูมเนี่ยมันมีตั้งแต่ของจีนนะครับของแบบตกปลาจีนยาวยันแบรนด์เนมเลย
แบรนด์เนมก็มี
อ่าอ่าเช่นอ่าโลโก้อยู่ไหนฮะ
อ่านี่โลโก้นี่
อ่าโลโก้อยู่ตรงกระเป๋า
อาบูกาเซีย
นี่เห็นไหม
อ่าอาบูกาเซีย
อาบูกาเซีย
ใช่
ถ้าคุณผู้ชมไม่รู้จักก็นึกๆประมาณว่าอ่าคุณผู้ชมกำลังซื้อรองเท้าไนกี้ใส่
น่า
อ่าอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ
ใช่คือแบบคนเรามันจะซื้อซื้อของอ่ะ ก็ต้องมันต้องมีเลือกแบรนด์ด้วย
อ่าเหมือนเหมือนอ่าถ้าเล่น
อ่า
ถ้าเล่นบอลต้องเป็นรองเท้าสตั๊ดไนกี้
น่า อ่าใช่
อ่าเล่นบาสต้องเป็นรองเท้าบาสถูกไหม
ใช่
อ่าเล่นแบดมินตันก็จะเป็นค่ายโยเน็กอะไรอย่างงี้นะฮะค่ายโยเน็กปิงปองก็จะเป็นอะไรบัตเตอร์ฟลายอย่างเงี้ย
อืมถูกต้อง
อ่าตกปลาก็จะมีแบรนด์เนมสำหรับของมันนะฮะโอ้มีมีเป็นกล่อง
อันนี้เอาไว้เอาไว้เอาไว้สปิว
มีเป็นกล่องอุปกรณ์คุณผู้ชมดูอุปกรณ์มันเต็มไปหมดเลยหลายกระเป๋าแล้วเกิน
ชิงหลิว อันนี้เอ็นเราพูดถึงเอ็นตกปลาใช่ไหม
อ่า
อ่าเอ็นตกปลาก็จะมีแบบเอ็นเอ็นดัดดาดแบบไหนล่ะนี่แบบนี้พวกเอ็นแบบระดับพวก
โอ้โหย
เออ
โอ้ย
อ่านี่นี่
<laughs> สาวฉันเฮ้ยครั้งล่าสุดที่กูเห็นกระเป๋าอย่างนี้คือพวกอะไรรู้ป่ะ
อ่ะ
มึงรู้จักรถแข่งทามิยาไหม
เออรู้จัก
เวลาทีมที่เขาไปแข่งรถแข่งทามิยากันเนี่ยหรือว่าไปแบบไปแข่งพวกรถบังคับดิฟเนี่ยมันจะเป็นต้องเป็นกระเป๋าอุปกรณ์อย่างนี้เลยถักขึ้นมา
เออเออเออ นี่นี่คือสายสายเอ็นแบบแบรนด์เห็นไหม
ไง
เนี่ยสายเอ็นแบบแบรนด์เห็นไหม
อ่ะมันต่างไงกับของถูก
ก็
โลโก้มันมี
โลโก้ดีแล้วก็เขาเรียกว่าวัสดุมันดี
อ๋อวัสดุก็ดีเลย
วัสดุมันดีแล้วก็ความความสม่ำเสมอของเส้นเนี่ยมันจะเสมอกัน
อุ้ยนี่เส้นเล็กมากเลยเนี่ย
เลดไอ้นี้นี่
นี่กล้องมองไม่เห็นเลย
สี่ปอนด์เองเนี่ย
กล้องมองไม่เห็นเลยนะคุณผู้ชมเห็นไหม
นี่สี่ปอนด์เองนะ
โอ้นี่ที่แข็งแรงมากนะเนี่ยแข็งแรงไหม
ใช่ หนึ่งจุดแปดกิโลเองรับน้ำหนักรับแรงดึงหนึ่งจุดแปดกิโลแต่ดูดิดึงเห็นปะ
เออ
ดูเดินดึงดองดูดึง
โอ้นี่โอ้โห
เห็นปะกว่าจะขาดเห็นปะ
อันนี้ขนาดดึงตึงนะคุณผู้ชม
ใช่ตึงมากเนี่ยตึงปึ๊ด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 
เชิด มองไม่เห็นนี่ขึงไว้เด็กแว้นตายเลยเนี่ย
ก็พอพอได้ขาดอยู่นะเนี่ย
เออเอ็นมีเอ็นหลายขนาดนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ตะกั่ว
เนี่ยนะ
อันนี้ตะกั่วฟิวเอาไว้เอาไว้สปิวชิงหลิว
เอาไว้ทำไมนะ
เอาไว้ชิงหลิว
ทำไมต้องใช้ตะกั่วเอ็นมันเป็นเอ็นตะกั่ว
เอาไว้ ไม่ใช่เอ็นตะกั่วคือเวลาใช้กันอะเวลาเขาใช้กันนะ นี่เดี๋ยวสาธิตให้ดู
อะไรวะเนี่ย
คือ การตกปลาจะต้องมีตะกั่ว พอจะให้เหยื่อของเราลงไปอยู่ใต้น้ำ
อืม อ๋อถ่วงน้ำหนัก
ถ่วงน้ำหนัก
อื
ก็เรียกว่าถ่วงน้ำหนักง่ายๆซึ่งไอ้พวกนี้มันเอาไว้ใช้กับ
ม
ลูกหมุนแบบก้านยาว
มีหลายขั้นตอน
อืม
เยอะไปหมด
แบบมันคือการนี่เป็นการตกแบบ ชิงหลิวสปิว
อือฮึ
อ่าคือเนี่ยมันจะมีลูกหมุนแบบนี้
โอ้โห
อ่าลูกหมุนแบบนี้
มองไม่รู้เรื่อง
อ่าลูกหมุนแบบนี้เนี่ยแล้วเวลาแบบเราจะเราจะพันตะกั่วเนี่ยเราก็พันไปกับลูกหมุนเลย เนี่ยแบบเนี้ยเราสามารถกะน้ำหนักได้เพื่อให้มันพอดีกับทุ่นของเราเว้ย
อ๋อเพื่อเพิ่มน้ำหนักแบบน้ำหนักนิดเดียวก็มีผลใช่ไหม
อ่ามีผลมีผลใช่เวลาเราตั้งทุ่นตั้งอะไรเนี่ยแบบบางทีน้ำหนักเยอะเกินทุ่นจมพรวดลงไปเลยนะไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ โอ
เออแล้วก็ต้องค่อยๆเอากรรไกรตัดเล็บ
้ ก็ว่าโอ้โหทำไมทำไมตะ
ใช่ใช่
ตะกั่วอะไรมาพันงง
เราต้องเอากรรไกรตัดเล็บค่อยๆเล็มเรื่อยๆจนกว่าทุ่นจะค่อยๆโผล่ขึ้นมา
โอ้นี่มันนี่มันเพิ่มระดับแบบระดับกรัมเองนะไม่กี่กรัมเองโอ้โห
ใช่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  ไม่ไม่ถึงกรัมด้วยเว้ย
ไม่ถึงกรัม
เป็นมิลลิกรัมอะระดับมิลลิกรัม
เชี่ย
สายเนี่ยปกติที่นักตกปลาจะใช้กันก็คือจะเป็นสาย พี อี
อ่า
อ่าพวกนี้เนี่ยจะมีทนแรงดึงที่สูง
แรงดึงใช่ไหม
แรงดึงคือดึงจุดจุดจุดมันจะสูงกว่าสายเอ็นด้วยเขาเลยใช้สายอันนี้
อ่ะ
และอีกอย่างหนึ่งหน้าตัดมันน้อย
หน้าตัดมันน้อย
หน้าตัดมันน้อยก็หมายถึงเส้นมันเล็กกว่า
อ๋อเส้นมันเล็กมันพันได้หลายเมตรใช่ป่ะ
ใช่เส้นมันเล็กกว่ามันจุได้เยอะ
อ่า
อ่าจุได้เยอะ แต่ทีนี้เนี่ย ก็ถามว่าทำไมถึงไม่ใช้ไอ้สายนี้ไปเลย
ทั้งอัน
ทั้งอันเลยแบบไม่ต้องต่ออะไรเพิ่มแล้ว
อ๋อมันจะต้องมีการต่อสายหน้า
อ่ามันต้องมีการต่อสายหน้าเว้ยซึ่งถามว่าถ้าเอาสายอย่างเงี้ยไปตกเพียวๆเลยได้ไหมได้
แต่โอกาสหลุด
แต่โอกาสที่แบบว่า
โอกาสขาดใช่ไหม
เวลาตีไปอ่ะแล้วไปเจอโขดหินตอไม้อ่ะ
อ่า
มันขูดนิดเดียวมันขาดเลยนะสายพวกเนี้ย
อ๋อ
คือมันเป็นสายที่แบบมันไม่ทนแรงขูดขีดด้วย
อ๋อ
อ่ามันไม่ทนแรงขูดขีดคือ
ก็คือเขาจะเอานี้พันเพื่ออ่าไว้
ไว้ตอนแรงดึง
ไว้ตีระยะใช่ไหมตีระยะ
นะตีระยะแล้วก็ทนแรงดึงแล้วก็ระยะมันเยอะเนี่ยสมมุติว่าเรากำลังสายตึงอยู่ใช่ไหม
อ่าสายตึง
เนี่ยสายตึงๆเลยและนี่ก็คือโขดหิน
อ่าอ๋อไปเจอหินไปเจอฟันปลาก็ได้อ่ะ
อ่าไปเจอ อ่าเจอฟันปลาหรือหิน ชึบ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 ขาดแล้ว
อ๋อ
เห็นไหมขาดแล้ว
เพราะฉะนั้นอันนี้เขาเลยไว้ดึงเฉยๆแล้วมันจะมีสายหน้ามาต่อ
ใช่ มันจะมีสายหน้าซึ่งสายหน้านี่เขาจะเรียกว่าฟลูโรคาร์บอน
โอ้สายฟูโรคาร์บอนมันมันคือเอ็นไหม
มันก็คือสายเอ็นนี่แหละ
มันคือสายเอ็นขนาดหนาถูกไหม
ใช่ขนาดหนา
ซึ่งไอ้สายพวกนี้นี่อ่าถ้าคุณคุณผู้ชม
คือ ไม่ไม่ไม่มันมันมันไม่ใช่ขนาดหนาแต่มันเป็นเอ็นที่ทนแรงขูดขีดด้วย
โอ
เวลาขูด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 มันจะไม่ขาด
้ โอ
มันจะขาด้ยากมากแล้วมันจะเป็นฝอยเป็นฝุยเป็นฝุยคือมันมันทำมาเพื่อทนการขูดขีดด้วย
ทนฟันถูกป่ะ
ทนการขูดขีดเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เห็นใช่ไหม
อ่ะ
นี่
คุณผู้ชมอาจจะนึกไม่ออกก็คือสมมติปลามากินเนื้อ
อ่าถูกต้องมันจะมีฟัน
ปลากินเนื้อมีฟัน
มันจะมีฟัน
อ่า
เวลามันกัดปุ๊บเนี่ยใช่ไหมอ่าปากมันเนี่ยบางทีมันจะมันมันจะมาอยู่ตรงสายตรงนี้
อ่า อ๋อ
อ่ามันจะมาอยู่ตรงนี้แล้วเวลามันเราเราเราดึงปุ๊บมันก็ขูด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 เข้าใจป่ะ
เราก็ขาดแล้วก็เสียปลาเลย
อ่าแล้วก็ขาด แล้วก็ขาดแล้วก็เสียปลาแล้วก็เสียเหยื่อไปด้วย
เสียเหยื่อเลย
เสียเหยื่อไปพร้อมปลาด้วยซึ่งเหยื่อมันก็
หลายบาทอ่าบางตัวเหยื่อปลอมตัวหนึ่งเนี่ยเอ่อเป็นเป็นร้อยหลายร้อยนะครับ
มันก็ไม่ใช่ถูกๆมันก็ไม่ถูก อืมโอ้หลายร้อย เป็นร้อยเป็นพันก็มีหลักเป็นพันก็มี
นะฮะเพราะฉะนั้น
พันก็มี
นักตกปลาเสียเหยื่อครั้งหนึ่งนี่ <laughs> กุมขมับเลยนะ
เราก็เจ็บก็เจ็บใจเหมือนกัน
<laughs> เข้าเนื้ออยู่นะครับนะจริงๆยังมีอีกเยอะนะยังมีทั้งชนิดของเอ่อเหยื่อปลอมนะบูมมีเยอะนะครับแต่ว่าวันนี้
อ่าเจ็บใจเหมือน
น่าจะอธิบาย
อธิบายแค่สายอธิบายแค่สายเด็กบอกอยากจะดูอ่ะพี่แล้วแล้วสายฟูโรที่มันทนการขูดขีดมันทนขนาดไหนวะ
ไม่หมด ทนขนาดไหนอ่ะ
มันทนขนาดไหนก็เมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมว่าขูดแป๊บเดียวขาด
เออ
นะแต่ถ้าเป็นสายเนี่ยเป็นสายฟูโรนะ
อ่าฮะ
อันนี้คือฟูโรอ่ะเดี๋ยวให้ดูเลยเส้นใหญ่ๆเลยแหละ เห็นไหม
อ่าตั้งดึงไว้
ตั้งหนึ่งไว้ปึ๊บ แล้วก็เอานี่กรรไกรเลยนะกรรไกรคมๆเลย
อ่า
ขูดมัน
โอ้โห เชี่ย
เห็นไหม
โอ้โหกระจายขูด <laughs> โอ้มันออกมาเป็นขุยคุณผู้ชมเห็นไหม
ดู มามันออกมาเป็นขุยเห็นไหมมันทนแรงขูดขีด
เออ
เห็นไหมนี่แบบขุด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 มึงให้ตึง
โอ
ดูดิดูดิกว่าจะขาดเห็นปะ
้เข้าใจละ
น่ากว่าจะขาดเห็นไหมเออแล้วแล้วฟันปลามันไม่ได้ขูดอย่างนี้หรอกเว้ยมันไม่ได้ขูดเหมือนกันไกล
เออ โอ้
อ่า
บูม
อืม
กูถามจริง หมดหนี้หมดไปกี่บาท
อืมไม่กี่แสน
<laughs> ไม่กี่แสนนี่คือถึงสองไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้จำไม่ได้ละแต่จำได้ว่าเลยแสนละ เพราะว่าเห็นว่ามันอาจจะไม่มีของแบรนด์เนมอะไรเยอะนะ
<laughs> อ่ะ
แต่ว่าแบบมันรวมเหยื่อรวมอุปกรณ์รวมนู่นรวมนี่ accessory ต่างๆอ่ะเยอะ เยอะเว้ย
<laughs> ไม่ซื้อรถเหรอ
ฮะ
รถสักคันก็ยังไม่มีขับนะ
เดี๋ยวค่อยซื้อ
<laughs> เดี๋ยวค่อยซื้อ
เดี๋ยวค่อยซื้อไอ้นี่มาก่อนดิ
มันจะมียูทูบเบอร์กี่คนในสายเกมมันไม่น่าจะมีแล้วนะที่มันตกปลาหาอะไรเงี้ย <laughs> มันเป็นแสนเลย ทุเรศจริงๆรถไม่มีขับ
รถไม่มีรถไม่มีด้วย และเดี๋ยวรอดูรถนะ รอดูรถกูได้เลย For Adventure
พอ adventure ประสาทเลย